Happy birthday, happy birthday, yeah. happy birthday to you. Yeah. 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 So <laughs> many <Salary> and chocolate. clean. <laughs> <laughs> เอาไปไม่ด้วยจ้าเด็กมาไม่บอ เพราะว่าน้องะว่าพี่การอกินรอี่การอย่ากกินอันนี้แต่พี่บอก้องอกินองนนี้ว่าน้องชอบกินสตรอเบอรี่สดก็เลยทะเลาะกันอยู่ว่าตกลงน้องชอบกินชอบอไรแต่พี่อสว่า้อว์อบกนี้น้องชอบน้แต่่อ่งินสเี่ดก็ยะลากันยูว่ากงน้องกินอบอรแต่พี่อยาน้องกินี้น้องกินนี้แต่พี่อ่าน้กินรอเลยู่น้องกิน่ะไรแต่พี่อกานกินอันนี้